ว้าวเพื่อนๆดูเบเล่สิวันนี้เบเล่สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์หอมไหมอะ
ว้าว
สูดอากาศบริสุทธิ์เพื่อนๆดูสิ
ข้างล่างเนี่ยมีปลาด้วย
ใช่มีบัวปลาด้วยอันนี้บ้านของเบเล่เองวันนี้เบเล่จะกินปลาเผาเกลือนะเพื่อนๆดูสิเห็นไหม ป๋ากำลังทำ
แล้วก็ไม่ได้เหลืองเลยนะถ่ายก็ตั้ง
อย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตก อันนี้คือครัวเปิดประทุนของคุณยายนะคะ อ่ะเต้นให้เพื่อนๆดูหน่อยเร็ว เต้น Siren Head หน่อย แต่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  อ้าวเบเล่ไปไหนล่ะนี่ควันมาแล้วมาเอาอากาศบริสุทธิ์ตรงนี้เร็ว มา สูดอากาศเดี๋ยวควันก็มายืนตรงนั้นแหละ เป็นไงอากาศบริสุทธิ์ไหมเบเล่ บอกเพื่อนๆดิความรู้สึกเป็นไงบ้างหอมไหมอะ บอกเพื่อนๆดิโอ้โหควันเต็มเลยเพื่อนๆดูสิไม่รู้ว่าปลาเผาเกลือหรืออะไรนะคะตัวดำปิดปีเลย
เป็นพันของมัน
หอมไหมเบเล่โอ้ดูเพื่อนๆเพื่อนๆดูสิเห็นไหมควันเต็มเลย
เข้าไปในบ้าน
เป็นไง หอมไหมอะอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้ถอยหลังมาเดี๋ยวหล่นลูก
ว้าวถึงน้องๆไหน
โอ้ถึงตรงนู้นเลยใช่ไหมนี่หลังบ้านเบเล่นะคะจะมี สระไว้สำหรับบ่อเลี้ยงปลา
สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนี่วันนี้เมนูปลาเผาเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ไปได้ชวนเพื่อนๆกินปลาเผาใช่ไหม
ใช่
นี่ปลาเผาเกลือ นี่ของป้าทำ แล้วก็น้ำจิ้มถั่วฝีมือยายเลย
ยาย
ใช่มีผักได้กินผักโชว์เพื่อนๆหน่อยสิ อร่อยไหม กินผักโชว์เพื่อนๆแล้วผักในสวนเรานะคะนี่ผักปลอดสารพิษในสวนเรายายเก็บมา โอเคเดี๋ยวขอจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวให้เบลเล่กินปลาเผาก่อน เบลเล่บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
เจี๊ยบ